เรียนท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ท่านไพวรรณจันทนะ และคณะกรรมการรวบรวมข้อมูลประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานทุกท่าน โรงเรียนบ้านอีกุดขอเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน ของนายสนองศรีธรรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีกุด โรงเรียนบ้านอีกุดเปิดทำการสอนสามช่วงชั้น หนึ่ง ระดับปฐมวัย สอง ระดับประถมศึกษา และ สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านอีกุดมีจำนวนครูและนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนข้าราชการครู สิบแปด คน บุคลากรทางการศึกษา ห้า คน และนักเรียน สองร้อยเก้าสิบสอง คน จำนวน สิบสอง ห้องเรียน ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง จัดระบบประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ หนึ่งจุดสาม สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ตัวชี้วัดที่สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง บริหารการพัฒนาหลักสูตร สองจุดสอง การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ สองจุดสาม จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ สองจุดสี่ จัดระบบและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยเปรียบเทียบจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยแยกเป็นด้านดังนี้ การอ่านออกเสียง เพิ่มขึ้น สิบหกจุดสามหนึ่ง การอ่านรู้เรื่อง เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสองหก ผลคะแนนสอบระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยแยกเป็นรายวิชา วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยี่สิบหกจุดสี่เจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ผลต่างระหว่างสองปี เพิ่มขึ้น สี่จุดห้าหก วิชาภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามสิบหกจุดสามแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ผลต่างระหว่างสองปี เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ผลคะแนนสอบระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยแยกเป็นรายวิชา วิชาภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่สิบเก้าจุดเก้าสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าสิบสามจุดศูนย์เก้า ผลต่างระหว่างสองปี เพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งหก วิชาภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยี่สิบสามจุดเจ็ดสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบแปดจุดศูนย์สาม ผลต่างระหว่างสองปี เพิ่มขึ้น สี่จุดสาม วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยี่สิบสองจุดสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบเอ็ดจุดสองหก ผลต่างระหว่างสองปี ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ วิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบแปดจุดแปดเก้า ผลต่างระหว่างสองปี เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกสอง ตัวชี้วัดที่สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ สามจุดสอง บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล สามจุดสาม บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สามจุดสี่ บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเอง ด้านความรู้และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สี่จุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สี่จุดสาม เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ การปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ต่อผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ